ไม่ถ่ายคลิปตัวเองเล่นเกมเหรอ
พอดีว่าทำไมพี่มีกำลังเล่นการ์ตูนใช่ปะ
ฮะ
มีกำลังดูการ์ตูน
มีนเรียกมีนเหรอ
ทำไมหนูหมายถึงเรียกว่าพี่มีน
เมื่อกี้ได้ยินว่า
โอ๊ยเจ็บ จะบอกว่า ทำไมหนู เราเรื่องนี้เราก็จะ ไปหาเพื่อนกันนะ วันนี้เราก็จะ เข้ากลุ่ม เราก็เข้าเกมมาเราก็เจอกับหนังสือว่าเมนู 9นะ วันนี้เรา อาจจะเป็นอันนี้อะไร กระเป๋าลักกี้ แบบนี้นี่เอง เดี๋ยวเราก็จะย้ายของมาตรงนี้นะ Tom and Jerry คือพี่มีนกำลังเล่นดี จะบอกว่า ทำไม เรามาเกิดอยู่บนหลังคาเนี่ย เฮ้ย ลงไม่ได้ ตรงนี้คือห้องของ ทำอะไร แล้วก็สวัสดีค่ะ เราก็พิมพ์แบบนี้ ให้สวัส ดี ถาม พอดีว่า มันค้างอ่ะ
เมนูแห่งความ
เราก็ เข้าเกมมา เราก็เดิน เรา โอเค มันจะเป็นแบบนี้ใช่ปะ พอมาก็พอแค่เดินแบบ ตอนนี้คือ อันนี้ ชิบ แล้วก็ เดินอ่ะ วันนี้เราขอไปเล่นMINI WORLDกันก่อนนะครับ